ความมันต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่เรียนไปว่าไม่มีใครอยากพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าสุดยอดมหากาพย์คู่มวยที่แฟนหมัดมวยอยากดูเหลือเกินนะครับได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของน้ำจิ้มรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจสีพรีเมียมโกสีที่เหมาะกับงานวัดมาตรฐานสีจากเยอรมันรับประกัน10 ปีขอบคุณคอฟฟี่ไลท์กาแฟวัวชนคนสู้ด้วยนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายไรโนไรโนเป็นสินค้าของผมเองนะครับกินเข้าไปแล้วตาไม่แดงไม่ปวดหัวผมกล้าการันตีว่าดีแน่นอนครับ
คู่มันมวยไทยสนับสนุนโดย www.muay999.com เว็บไซต์มวยไทยเพื่อคนรักมวย ข้อมูลเชิงลึกวิเคราะห์วิจารณ์ทุกสังเวียนและมวยทีวีทุกช่อง โทรศัพท์ 0869998000 ID Line @muay999 รักมวยไทยต้องเว็บไซต์มวย999.com
สีพรีเมียมโกสีคุณภาพเหมาะกับงานวัดสีงานวัดต้องใช้พรีเมียมโกโทรเลย 0619123333 0619123333 ศึกสถาปนาสนามมวยเวทีราชดำเนิน 72 ปีบวกสสมหมายบวกเชฟบุญธรรมนะครับ พฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2560 อีกหนึ่งคู่มันนะครับประจำค่ำคืนครับมาดูทางด้านของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับชนกับมงคลแก้วสสมหมายครับเป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อย130 ปอนด์ด้วยนะครับย้ำนะว่าเป็นแชมป์อ้อมน้อยครับทางด้านของรถถัง วันนี้ก็ย้ายวิกมาต่อยที่ราชดำเนินนะครับ ก็เป็นความร่วมมือของ อ้อมน้อยแล้วก็ราชดำเนินครับ แทงเข่าขวาครับรถถังครับ มงคลแก้วล็อกรัด กรรมการเรียกมาครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ให้ได้ดูกันในยกที่3นะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่รถถังต่อ 11-8 นะครับ เนี่ยครับเดินอัดลำตัวครับรถถังประเภท มวยนางกวักครับชั่วโมงนี้ รถถังชกกับใคร ก็ต้องมีคนไปดูครับ ต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับแหมเจอหมัดขวาดักไว้ มวยคู่นี้เคยชกกันมาแล้วนะครับที่เกาะสมุยนะครับเป็นทางด้านของรถถังนะครับเอาชนะมาไม่เอกฉันท์นะครับเมื่อวันที่9กันยายนครับ ต่อยลำตัวครับรถถังครับ เนี่ยครับเล่นการลำตัวครับ มงคลแก้วยังไงครับ นักชกจากมหาสารคามนะครับรถถังนี่จากพัทลุงครับ แต่ว่าได้เมียอีสานนะครับ เดินเข้าหาครับรถถัง ตอนนี้ลูกกำลังวัย 5-6 เดือนครับกำลังน่ารักเล่นงานลำตัวต่อยลำตัวครับรถถังครับมงคลแก้วยังไงครับ พอโดนลำตัวเยอะๆนี่ชักจะพลิ้วไม่ออกเหมือนกันครับเอาเตะซ้ายคืนแข้งขวาหมัดขวาเจอเกี่ยวครับ เนี่ยครับท้าดวลชวนแรกครับรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ สไตล์ของเขาเป็นอย่างนี้ครับคนถึงอยากดูครับ ชกมวยแล้วมีเสน่ห์ครับเอาละครับแลกหมัดครับโอ้โหฮุกซ้ายไม่โดน หมัดขวาของรถถังครับต่อยลำตัวล่างแล้วขึ้นบนแทงเข่าขวาตามครับ หมดยกครับ แลกกันมันเหลือเกิน ก็ยอดนี้เก็บได้2.4 ล้านนะครับ สำหรับค่ำคืนพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคมครับ ยกที่ 4 นะครับคุณผู้ชมครับปล่อยตัวมาครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของราคานี้เสมอมงคลแก้วนะครับ ดูว่าชักจะเอาอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าหมัดของรถถังนี่ชักจะเบาลงไปแล้ว เดินเข้าหานะครับ รถถังครับถีบซ้ายนำครับเป็นมวยเปิดเกมอยู่แล้วครับ ต่อยลำตัวลูกพยายามนี่ต้องให้เขาเลยครับโยนเข่าขวาครับมงคลแก้ว โดนขวาลำตัวครับ ในตีเข่าซ้ายครับรถถังก็รัดใต้ปีกแล้วก็ตีคืนครับเจอซ้ายของมงคลแก้ว แม่กระทุ้งแบบ เน้นๆครับ เดินต่อครับ ค่าตัว 130,000นะครับทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์ไฟนี้ครับ มงคลแก้วนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะครับ ล่าสุดนี้ก็เอาชนะก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาอย่างพลิกล็อกนะครับ ส่วนรถถังก็ชนะปากกาเหล็กด้วยนะครับชนะเพชรมรกตแม็กจันดีครับ เอาละครับตีได้เหมือนกันนะครับมงคลแก้ว แทงเข่าซ้ายครับรถถังครับมงคลแก้วขอสู้ในครับ ตีเข่าขวาครับเจอเข่าซ้ายโต้ เหน็บขวามาครับรถถัง พลิกมาตีเข่าขวามาตีไม่เข้าครับเอาละครับเด้งตีเข่าซ้าย พยายามจะเหวี่ยงมาแล้วตีขวาครับ ชนต่อครับรถถัง ครับเตะซ้ายครับมงคลแก้วไม่ถอยแล้วนะครับไม่ถอยแล้วครับมงคลแก้ว พยายามเดินปั้มฟัดแล้วครับ แข้งขวาของมงคลแก้วครับซ้ายจากรถถังคืนครับ เตะขวาซ้ายหลุดครับ ก็จบจากไฟนี้ก็มีคิวไปชกที่ยะลานะครับรถถังครับเรียกว่าจองกันข้ามปีทีเดียวครับ ละครับ ไป รู้สึกว่าเกี่ยวขานี่เกิน2 ก้าวนะครับ กรรมการมาเบรกไม่ทันเดินต่อครับมงคลแก้ว เตะขวาครับคืนด้วยซ้ายแล้วก็เสียบซ้ายแล้วก็ กระโจนตีขวาครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เข้มข้นขึ้นทุกขณะแล้วนะครับผ่านไป4ยกนะครับยก5ครับ ตลาดหลักทรัพย์มีมงคลแก้วต่อ 2-1 นะครับ รถถังแข้งซ้ายสวยครับแม่ต้นยกทำได้ดีครับ ตีเข่าซ้ายครับเอาละครับเจียวจ้าวอีกแล้วครับ ฮุกซ้ายหมัดขวาแข้งซ้ายของมงคลแก้วครับเตะขวาครับรถถัง เตะซ้ายครับเกี่ยวปึ๊บแล้วก็แม่ยั้งครับ โอ้กรรมการเตือนครับ ก็รถถังก็ไม่ได้ออกอาวุธนะครับเมื่อสักครู่ก็ยั้งไม่ทันนะครับ เอาละครับอ่ะ มารัวเข่ากันต่อ โอ้ก็อย่างที่เรียนไปทุกครั้งนะครับว่าปัจจัยแวดล้อมในสนามมวยมันมีหลายอย่างมากครับ ถีบซ้ายครับมงคลแก้วเตะขวามาครับ เตะซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายประสานแข้งครับหมัด 1-2 แล้วก็เตะซ้ายหลุดครับ ยังไม่พอครับเอาเตะแหมครับแข้งขวาหมัดขวา แม่มีเขี่ยขาหน้านิดนึงแล้วก็เอาเด้งตีครับทางด้านของรถถังครับ เตะขวาครับไม่เข้าครับรอดักด้วยแข้งซ้ายครับมงคลแก้ว เอาแหมฮุกซ้ายครับ แทงเข่าขวาครับมงคลแก้วตีเข่าซ้ายครับ รวบเอวแล้วตีซ้ายครับเจอซ้ายของมงคลแก้วคืนครับ อยู่ที่ชอบแหละครับแบบนี้ หมดยกสุดท้ายครับอยู่ที่ชอบก็คือชอบแบบไหนครับกรรมการ โอ้แต่ที่แน่ๆนี่ทั้งคู่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ กรรมการสมบูรณ์ประภาวงศ์นะครับ คะแนนออกมาเอกฉันท์3เสียงด้วยนะครับ49-48นะครับ3เสียงครับเป็นทางด้านของเจ้า มงคลแก้วส.สมหมายนะครับ ล้างตาเอาชนะรถถังจิตเมืองนนท์ครับซึมไปเลยนะครับรถถังแม่น้ำตาร่วงทีเดียวครับแม่เสียใจครับ ว่ากันว่าจุดเปลี่ยนเกมอยู่ที่การเตือนนะครับเตือนในกลางยก5ครับ เตือนทางด้านของรถถังครับ มงคลแก้วครับเป็นแชมป์130 ปอนด์อ้อมน้อยครับมาชกที่ราชดำเนินครับ เบรกกันแป๊บเดียวนะครับก่อนไปชมไฮไลท์คู่ต่อไปนะครับอย่างที่ตั้งใจรอคอยอยู่มันก็เข้มงวดเข้มงวดเข้าไปเรื่อยๆนะครับสำหรับไฮไลท์มันๆที่ผมนำมาฝากกันวันนี้ขอบคุณในด้านของบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจและก็ขอบคุณในด้านของสีพรีเมียมโกนะครับรวมไปถึงในด้านของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายไรโนไรโนแข็งแรงและก็ดีแน่นอนครับ
คู่มันมวยไทยสนับสนุนโดย
สีพรีเมียมโกสีคุณภาพเหมาะกับงานวัดสีงานวัดต้องใช้พรีเมียมโกโทรเลย 0619123333 0619123333 มวยคู่ค้ำของรายการศึกส.สมหมายสถาปนาสนามมวยเวทีราชดำเนิน 72 ปีครับ พฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2560 มาดูยอดมวยคนล่าสุดของราชดำเนินครับเพชรวสรอดาวกระจายนะครับหรือว่าเพชรวสรอั๋นสุขุมวิท น้ำเงินนะครับนักชกจากยโสธรครับเมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานภาคิด เจอกับเพชรน้ำงามอขวัญเมืองครับ นักชกจากอุบลราชธานีครับอำเภอวารินชำราบครับ ก็เป็น2จังหวัดที่เคยเป็นจังหวัดเดียวกันแหละครับยโสธรก็แยกมาเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วครับ ก่อนที่จะมีอำนาจเจริญมาแยกจากอุบลอีกจังหวัดหนึ่ง เดินเข้าหานะครับเพชรน้ำงามครับ ประเภทพันบูบ้าดีเดือดอยู่แล้วครับเนี่ยเจาะยางไม่ถึง เตะขวาหมัดขวาครับเพชรวสรครับเพชรน้ำงามนี่ครับ คือชกมีเสน่ห์ครับเพชรน้ำงามครับแล้วก็แฟนมวยหลับตานึกภาพนะครับเพชรน้ำงามแดงเนี่ยครับจะไปเจอกับรถถังครับที่จังหวัดยะลาครับ17 มกราคมครับ โอ้โห เชื่อว่าจะมันทะลักเดือด ดูว่าจะไปด้วยชัยชนะโอ้ยเจอหมัด 1-2 ของเพชรวสรครับ เพชรน้ำงามมีมวยเปิดเกมนะครับโอ้ยฮุกซ้ายไม่โดนครับ ลูกพยายามอยู่ที่เขาแหละครับนี่เอาเตะซ้ายฮุกขวาครับ หมัด 1-2 เจอแข้งขวาของเพชรน้ำงาม เป็นนักมวยที่โอ้ยดูแล้วตำราแกไม่รู้เอามาจากเกจิท่านไหนบ้างนะครับเพชรน้ำงามครับแต่ว่าชกสนุกครับโดยภาพรวมๆเอาเจอหมัดซ้ายของเพชรวสรถีบขวาไว้ ดูครับ คือใครหนักกว่าดีกว่าเป็นผู้ชนะเลยครับมวยคู่นี้ครับเพราะว่าระบบป้องกันของทั้งคู่นี่ดูไม่ป้องกันซะเลยครับคือชอบลองของนะครับ หมัด 1-2 ของเพชรวสรครับได้ช่วงได้ยาวครับเพชรวสรครับฟอร์มดีมากนะครับปีนี้เอาเตะหลุดเจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามครับแม่เสียลูกเสียทรงเสียอาการเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวทำยังไงต่อเตะขาครับ เอาละครับคนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างครับนี่เล่นการช่วงล่างอย่างเดียวครับทางด้านของเพชรน้ำงามครับ นี่ครับมาสิฮะเอ็งเตะข้าเตะคืนครับนี่ครับไม่ต้องยกบังกันเลยครับ เนี่ยก็ดูฮะ ดูฮะหมดยกครับโอ้ยมันพะยะค่ะ ก็ได้ใจครับชกกันแบบนี้ครับหมดยก3ขึ้นยก4ก็ราคานี้ยันเสมอเพชรวสรนะครับ ไปไหนไม่ไกลหรอกครับเพราะว่าลูกพยายามลูกตั้งใจอยู่ที่ทางด้านของเพชรน้ำงาม แล้วก็เพชรวสรเวลาโดนก็มีอาการออกอาการด้วยครับ พยายามถีบไว้ครับเพชรวสรเตะขวาครับเพชรน้ำงามครับโยนเข่าซ้ายครับเพชรวสร ถีบขวาไว้ ตั้งแขนเอาละครับเข่าขวาคืนด้วยขวาเอาขวามาคืนด้วยขวาครับขวามาคืนมาเอาละครับดูได้เปรียบนะครับจังหวะนี้เอาเกี่ยวเกี่ยวแล้วหมัดขวาครับเพชรน้ำงาม ขยับจะออกไม่ออกครับ เดินต่อโอ้ยดักแทงเข่าซ้ายเอาหมัด 1-2 ครับแม่ออกหมัดได้ดีครับเตะขวาครับเพชรน้ำงามครับ ค่าตัวนี่ ทะลุ100,000แล้วทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมครับมวยคู่นี้ครับ เตะขวาครับฟันศอกขวาครับ ถีบขวาไว้เจาะยางครับเพชรน้ำงาม เตะซ้ายสูงครับเพชรวสรครับ แทงเข่าซ้าย แหมจะถอยเร็วครับ โยนขวาไปครับแทงเข่าขวาครับพยายามขวางแทงแทงถึงหน้าครับเอาล้มไม่ล้มไม่ล้มครับ ขวางตีเข่าขวาครับเพชรวสรก็โต้ด้วยซ้ายเสียบเข่าขวาไปครับ โอ้แลกกันมันเหลือเกินครับโอ้ยเตะซ้ายครับ เตะซ้ายเอาสองแข้งเอาสามแข้งครับ สายท่อนสูงครับเอาเตะหลุดเจอขวาของเพชรน้ำงาม สี่แข้งไปแล้วครับเอาละครับเตะซ้ายได้เข้าเป้าครับ เพชรน้ำงามครับดูครับลูกบ้าของแก โอ้เจอแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับ เตะขวาครับแล้วก็แทงเข่าขวาครับ แล้วก็เตะขวาครับ เดิน เตะซ้ายครับโหถ้าเกิดเดินช้าก็เนี่ยครับเข้าร่องแข้งซ้ายครับเพราะขาแกยาวครับ เตะซ้ายครับไปหยุดรับแข้งเยอะนะครับเพชรน้ำงามครับ ไปผ่อนในช่วง ไปปลายยกเอาโดนทีบิก เตะซ้ายครับเดินเข้ามาเตะเตะซ้าย โอ้ดูเหมือนยอมไปแล้วนะครับเพชรน้ำงามครับถีบขวาครับทางด้านของเพชรวสร แต่ว่าเด็กคนนี้ไม่มียอมใครง่ายๆอยู่แล้วครับ แข้งซ้ายเอาเจาะยางเอาหมัดครับแล้วก็หมดยกซะก่อนครับโอ้โหปลายยกทำได้ดีครับเพชรวสรครับ เพชรวสรนี่ต่อ 5-2 นะครับไปไม่ไกลนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเพชรน้ำงามนี่ถือว่าเป็นจอมพลิกล็อกอีกคนนึง ฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนชนะศึกกกปนาถมานะครับแล้วว่าดับความหวังของชนะศึกที่จะได้เป็นยอดมวยเลยครับ วันนี้มาเจอกับเพชรวสรครับได้เป็นยอดมวยของราชดำเนินแล้วนะครับแต่ว่าองค์กรอื่นๆก็ยังเหลืออยู่ครับ ถ้าเกิดเอาชนะเพชรวสรได้อีกน่าจะดับแสงของเพชรวสรได้ แต่ถ้าเกิดเพชรวสรชนะนี่ก็ มีโอกาสได้ลุ้นยอดมวยแห่งปีครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยครับ เตะขวาครับเพชรน้ำงาม ไอ้ยอมไม่มียอมนะครับเนี่ยครับเตะขวาคืนครับอ้าวเจอเกี่ยวครับ เตะซ้ายครับ ขวางตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับเอาเราไปเสียหลักเองครับ แทบจะวิ่งแล้วนะครับ เจาะยางครับเพชรน้ำงามครับเจอซ้ายของเพชรวสร ซ้ายเพชรวสรครับ แข้งซ้ายเอาเจาะยางครับนี่ครับแล้วประจำจะต่อยหมัดเอาเจอหมัดซ้าย แม่จะสังเกตว่า ไม่มีฟันศอกให้เห็นเลยนะครับไฟนี้ครับ ศอกขวาครับ ศอกขวาของเพชรน้ำงาม หมดยกครับ เพราะว่าศอกนี่ ยังหายไม่สนิทนะครับจากไฟที่แล้วครับที่เอาชนะคะแนนชนะศึกมาครับกรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่เพชรวสรอดากระจายนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรน้ำงามอขวัญเมืองครับแบบสนุกดูเดือดตื่นเต้นแหละครับ ต้องชื่นชม ความตั้งใจของทั้งคู่ครับ
Who you wanna try with ไม่อยากจะพูดอะไรพูดไป
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สีพรีเมียมโกสีคุณภาพเหมาะกับงานวัด มาตรฐานสีจากเยอรมัน รับประกันคุณภาพ 10 ปี สีงานวัดต้องใช้พรีเมียมโกโทรเลย 0619123333 0619123333
แค่เริ่มต้น ก็สนุกแล้ว สวัสดี และเนี่ยก็แค่เริ่มต้น
ต่อว่า เลขาธิการสอบตและชัชวาลคงอุดมร่วมกับพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดีพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์และผอ.พิทยารัตนพันธ์ขอเชิญชมคู่มวยเงินล้านศึกบิ๊กวันซุปเปอร์ไฟท์บวกมวยดีวิถีไทยพุธที่ 17 มกราคมนี้มหาการคู่มวยสแกงามจิตเมืองนนท์ชนนินมังกรอ้อสบายแท้เพชรยหาจาจิตนะล่าสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์แสนสนเอราวัณหันยอดบัวแดงศิริลักษณ์มวยไทยยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์สกัดทางดังธนันชัยราชานนท์รถถังจิตเมืองนนท์แลกเดือดเพชรน้ำงามอขวัญเมืองคู่มวยเงินล้านนักชกมหาชนศึกบิ๊กวันซุปเปอร์ไฟท์บวกมวยดีวิถีไทยวันพุธที่ 17 มกราคมนี้สถาบันการพละศึกษายะลาสจ.วิชิตนิติสมุยพรโอทีเอียดคูหามุกร่วมคืนความสุขแดนใต้